ฉันน่ะพิเศษต่างกับแก
เรียนรู้จากไกคาคุสิ เป็นให้ได้เหมือนศิษย์พี่ของแก
ไกคาคุ ฉันรู้ว่านายเกลียดฉัน แต่ฉันก็เกลียดนายมากเหมือนกัน แต่ว่าฉันน่ะเคารพนายจากก้นบึ้งของหัวใจ ฉันทำได้เพียงแค่มองแผ่นหลังของนายเท่านั้น นายเป็นคนที่พิเศษมาก พอๆกับคุณปู่เลยแหละ แต่ว่าฉันคิดว่านั่นคงยังไม่พอ นายมักจะทำน้ำเสียงไม่พอใจอยู่เสมอ และกล่องความสุขของนายที่เปิดอยู่ มันได้มีรอยร้าวทำให้ความสุขของนายรั่วออกมา นายที่รู้ตัวดีก็พยายามจะอุดรูมันเอาไว้ ขอโทษนะคุณปู่ ทั้งหมดนี้คงเป็นโชคชะตา ข้าขอโทษ ศิษย์พี่
เจ้านี่ยังเหลือแรงอีกอย่างนั้นเหรอ
ปราณอัศนี รูปแบบที่เจ็ด
เทพสายฟ้าโฮโนอิคาซึจิ นี่ฉันถูกฟันตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เจ้านั่นมันเร็วมาก เร็วจนตามองตามไม่ทัน